อ่าวีระคาร์เซอร์วิสครับ Honda BRV นะครับยกมาจาก ยกมาจากศูนย์บริการ ฮอนด้า แห่งหนึ่งในกทมนะครับ สายพาน CVT ขาดแล้วนะครับสายพาน CVT ขาดแล้ว กลับมาไม่ได้นะอันนี้ยกมาจากศูนย์เลยนะครับวีระคาร์เซอร์วิส Honda BRV ของ นี่ของ ของพี่รถคันไหนครับ
อันนี้ครับ
ออกคันนี้เลยครับ
ครับ
เห็นไหมครับ อ่ะสายพาน CVT อันนี้สายพานขาดแล้วใช่ไหม
ครับ
ขาดแล้วขับไม่ได้เลยไม่ขยับเลย
อ่าครับ ก็วิ่งมามันก็ อันนั้นไปเลยครับ
หายไปเลยปึ๊ดหายไปเลย
หายไปเลยครับ
ครับ ก่อนหน้านี้มีอาการอะไรเตือนไหม
ไม่มีอาการเลยครับ
อ๋อแต่อันนี้ศูนย์ก็เช็คแล้วใช่ไหมว่าสายพานขาด
ครับ
อ๋อครับครับได้ แต่เดี๋ยวทำให้พรุ่งนี้ก็เสร็จครับพรุ่งนี้จริงๆวันนี้ถ้ามาเช้าๆเนี่ยมันเสร็จรับรถได้อันนี้มาเย็นละ
แต่แปลกใจมันไม่อะไรก็ไม่โชว์แล้วทำไมมันขาดง่ายๆครับ
มันบางทีมันก็ไม่ค่อยเตือนอะมันเตือนเล็กๆบางทีหลานไม่รู้
เดี๋ยวครับ
มันจะมีลื่นกระตุกนิดๆบางครั้ง
ครับ
มันเริ่มจะขาดแล้วอันนี้เราไม่รู้ไม่สังเกตไงคนไม่รู้ แต่บางบางบางคนก็ก็รู้เขาเขาไปถ่ายน้ำมันก็เห็นเศษเหล็กก่อนก็รีบมาเปลี่ยน
แต่นี่รถเขาก็อยู่กับศูนย์มาตลอดนะครับ
อ๋อ อยู่กับศูนย์ก็ขาดอันนี้ตามอายุเขาอายุเขาไม่เยอะแสนกว่าแสนกว่าก็ขาดแล้ว
เพิ่งถ่ายน้ำมันเกียร์ไปเมื่อ สองเดือนที่แล้วเอง ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าอยู่ประมาณสองเดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายคลิปแป๊บนึง วีระคาวีระคาเซอร์วิสครับ อ่ะมาไม่ได้ขอให้บอกนะขับไม่ได้เรามีรถยกรถสไลด์นะถึงหน้าบ้านเลยนะถึงบ้านเลยถึงที่เลย วีระคาเซอร์วิส Honda BRV อาการสายพาน CVT ขาด สายพาน CVT ขาดแล้วนะครับขับไม่ได้เลยยกมาจากศูนย์บริการ นะครับ ศูนย์บริการนะครับ แห่งหนึ่งในกทม อันนมเข้า อ่ะดูเล็กไหม อย่าเพิ่งเหยียบเบรกอย่าเพิ่งเหยียบเบรก อ่ะไม่เป็นไรตามแล้วตามเลย เรื่องมาละแสนเจ็ด เรื่องมาหนึ่งแสนเจ็ดนะหนึ่งแสนเจ็ดก็มาได้เยอะอยู่นะครับ อ่ะสตาร์ทเลยก็ได้เหยียบเบรกก็ ปิดตัว เอากระจกลง อ่ะ เข้าเกียร์ถอยก็ถอยได้แล้วนะเพราะในรถรถเอียงนะเดี๋ยวเรา ถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยได้ไหม อันนี้เข็นเอานะเข็นเอา ถอยอีกถอยอีก อ่าพอแล้วเดี๋ยวผมเขียนเอง อันนี้ก็ถอยอ่ะถอยได้ไหมเร่งนี่ อ่าเร่งเปล่าเลยเร่งแรง ยังไม่ขึ้นอ่าโอเคอันนี้เกียร์ถอยนะอ่าเดินหน้า เอ็น ดี อ่ะเร่ง เร่ง อ่าอ่าสายพานขาดแล้วนะครับ เร่งเปล่าเร่งฟรีเลยสายพาน CVT ขาด อ่ะเดี๋ยวจัดการให้ครับ Honda BRV นะครับ BRV สายพาน CVT ขาดแล้วนะครับ งานด่วนงานไววันเดียวเสร็จเรารับได้เลยนะครับ ไม่ต้องจอดข้ามวันนะครับแต่คันนี้มาเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รอรอพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ซ่อมให้นะครับ วันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เย็นแล้วนะฮะเย็นแล้วใกล้เลิกงานแล้วนะครับ ซ่อมไม่ทันจริงๆวันนี้นะ นะครับเพราะมาเย็นเลยนะมาเย็นเลยเลิกงานแล้วนะครับใกล้เลิกงานแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เปิดจ็อบทำงานให้นะครับเสร็จวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับ โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ